ร่วม pajonpai โดย ทดลองใช้ฟรี Toyota Smart G-Book เราภูมิใจการบินไทยของเรา สนับสนุนรายการโดย กรุงเทพประกันภัย แคร์คุณทุกย่างก้าว
ก็วันนี้เป็นวันที่สามของการเดินทางนะคะ ก็รู้สึกประทับใจมาก
สถานที่ที่ถ้ามาเที่ยวเองเนี่ยเราคงไม่ได้มาแบบเนี้ย
โอ้โห เมื่อคืนนี้นะคะ ถ้าไม่ได้ยานวดตามปกติของติ๊กแล้วเนี่ยนะคะ รับรองวันนี้เดี้ยงค่ะ คือเดินไม่ได้ คุณผู้ชมจำได้ไหมเดี๋ยวทำให้ดู ไอ้ท่าเนี้ย สารวันเตี่ยลงเตี่ยลง โอ้โห มันปวดขาไปหมดเลยอะแล้วเรานะอายุปูนนี้นะจะมาให้เตี้ยลองขึ้นขึ้นลงลงอย่างเงี้ยโอ้โหตายแน่ๆเลย แต่วันนี้ติ๊กสบายมากเลยค่ะ ไม่มีอาการปวดเมื่อยล้าที่ขาหรืออะไรแต่อย่างใดเลย ติ๊กพร้อมที่จะเดินทางตาม ตามไปกับโปรแกรมของคณะคาราวานออนซอนนครพนมค่ะ ว้าว และขณะนี้พวกเราคาราวาน pajonpai ออนซอนนครพนมกำลังขับรถเลียบริมฝั่งโขงเพื่อมุ่งหน้าสู่จุดหมายปลายทางที่อยู่ห่างจากอำเภอเมืองเพียงแค่ สามสิบห้า กิโลเมตรค่ะ และสถานที่นี้ค่ะคือพระธาตุท่าอุเทนค่ะ ถือได้ว่าเป็นพระธาตุประจำวันเกิดของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงในจังหวัดนครพนมนี้ล่ะค่ะ พระธาตุท่าอุเทนเนี่ยนะคะเอ่อจะเรียนว่าพระธาตุหลายๆองค์เนี่ยในจังหวัดนครพนมส่วนใหญ่แล้วนะคะจะเป็นการจำลองย่อส่วนลงมาจากองค์พระธาตุพนมค่ะ แต่พระธาตุท่าอุเทนเนี่ยนะคะริเริ่มแล้วก็เริ่มต้นสร้างขึ้นโดยพระครูทัตค่ะ ซึ่งเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณและทางการปกครองของชนเผ่าย้อ ซึ่งตั้งอยู่ทางตอนเหนือของประเทศลาวนะคะ ได้อพยพเข้ามาในสมัยของรัชกาลที่หนึ่งและรัชกาลที่สามค่ะ โดยการขยายอาณาเขตดินแดนของตะวันตกนะคะ ชนเผ่าย้อก็เลยเอ่ออพยพย้ายถิ่นหนีมาพึ่งพระบารมีในผืนแผ่นดินไทยในรัชสมัยของต้นกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะ เมื่อมาถึงนครพนมนะคะ อีกสถานที่หนึ่งซึ่งติ๊กคิดว่าควรจะมาแวะเยี่ยมชมนะคะ ก็คือพิพิธภัณฑ์จวนผู้ว่าของจังหวัดนครพนมค่ะ ตั้งอยู่ริมฝั่งของแม่น้ำโขงนะคะทำไมถึงเป็นพิพิธภัณฑ์ สมัยก่อนก็เป็นจวนผู้ว่า จวนผู้ว่าก็คือบ้านพักของผู้ว่าราชการจังหวัดนั่นเองค่ะ พิพิธภัณฑ์จวนผู้ว่าแห่งนี้นะคะ สร้างขึ้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ใช้เวลาสร้าง หนึ่ง ปีนะคะ เป็นศิลปะแบบ French Colonial ค่ะ เพราะว่าในยุคก่อนโน้นนะคะ เอ่อ ประเทศฝรั่งเศสมีอิทธิพลอย่างสูงค่ะ ในบริเวณของลุ่มแม่น้ำโขงนะคะ ที่เป็นพรมแดนระหว่างประเทศไทยและประเทศลาว และรวมไปถึงประเทศเวียดนามด้วย เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าบริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขงเนี่ยนะคะ บ้านช่องห้องหับในยุคโน้นก็จะออกมาในรูปแบบของ French Colonial เมื่อสมัยก่อนนะคะ เอ่อ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เอ่อ รัชกาลที่เก้าค่ะ ได้เคยเสด็จประพาสมายังจังหวัดนครพนม สมัยนั้นยังไม่มีพระตำหนักนะคะ เมื่อพระองค์เสด็จไปที่ไหนเนี่ย ก็จะต้องไปพักที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัด พระองค์มาเสด็จประทับแรมที่นี่เป็นเวลาถึงสามคืนด้วยกันค่ะ และพระองค์ก็เสด็จไปยังพระธาตุพนม ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนะคะ ปัจจุบันได้ถูกปรับปรุงให้เป็นพิพิธภัณฑ์ทางประวัติศาสตร์ ที่รวมเรื่องราวของคนนครพนม โดยเป็นภาพเล่าเรื่องย่านเก่าวัฒนธรรมอันหลากหลาย รวมไปถึงวิถีชีวิตร่วมกันระหว่างคนไทย ลาว และเวียดนามค่ะ ร่วมสนับสนุนโดย โรงแรมอัมพวาน่านอนแอนด์สปา ใกล้ตลาดน้ำอัมพวา สนับสนุนรายการโดย เมดิสปา ทางเลือกใหม่แห่งการดูแลตัวเองของคนรักสุขภาพ โรคออฟฟิศซินโดรม เกิดจากการทำงานหรือทำอากัปกิริยาอย่างใดอย่างหนึ่งที่ใช้เวลาต่อเนื่องนานๆ โดยไม่ได้ขยับเขยื้อนเลย เช่น การใช้คอมพิวเตอร์ หรือการขับรถนานๆอย่างติ๊ก ก็ทำให้เกิดอาการปวดเมื่อยได้เช่นเดียวกัน ดังนั้น หากคุณรู้สึกปวดเมื่อยส่วนไหน วิธีง่ายๆก็คือควรประคบเย็นประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที หรือทำโยคะเพื่อยืดเส้นให้คลายจากการทำงานหนัก หรือใช้กลิ่นบำบัดช่วยผ่อนคลายอารมณ์ ลดการตึงเครียดได้ค่ะ หากคุณผู้ชมต้องการข้อมูลเพิ่มเติม โทรศัพท์ติดต่อได้ที่ ศูนย์ สอง สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า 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 สถานที่นี้ล่ะค่ะที่ติ๊กบอกว่ามีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ ท่านนั้นก็คือท่านประธานโฮจิมินห์ค่ะ หรือว่าลุงโฮนะคะ แห่งประเทศเวียดนาม ได้เคยเดินทางเข้ามา แล้วก็มาพักอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านนาจอก บ้านของลุงเตียวนี่ล่ะค่ะ เอ่อ ก็เลยกลายเป็นสถานที่สำคัญที่หลายๆคนเนี่ยไม่เว้นแม้แต่คนไทยนะคะ คนเวียดนาม คนเชื้อสายเวียดเวียดนะคะ ก็จะเดินทางเข้ามาชมสถานที่ประวัติศาสตร์ที่ลุงโฮเคยอาศัยอยู่ค่ะ แต่วันนี้ลุงเตียวไม่อยู่แล้วนะคะ เราจะได้พบกับทายาทของลุงเตียวค่ะ คุณผู้ชมคะจะบอกว่าติ๊กเดินทางมาที่บ้านลุงเตียวนะคะ ติ๊กติดคำว่าลุงเตียวค่ะ เพราะว่าสมัยแรกที่ติ๊กเดินทางมาเนี่ยยังไม่มีใครรู้จักเลยนะคะว่าบ้านแห่งนี้ที่หมู่บ้านนาจอก เคยเป็นสถานที่ที่ลุงโฮเคยมาพักอาศัยอยู่นะคะ ตอนนั้นติ๊กมาเจอลุงเตียว จะกล่าวไปแล้วก็ผ่านมาหลายชั่วอายุคนนะคะ ที่ติ๊กมายังบ้านนาจอกแห่งนี้ค่ะ เออเมื่อสมัยที่ติ๊กมานะคะ ก็จะมีบ้านหลังนี้หลังเดียวค่ะ เป็นบ้านของลุงเตียวนะคะ ซึ่งตอนนี้ลุงเตียวไม่ได้มีชีวิตอยู่แล้วเอ่อลูกของลุงเตียวก็จะเป็นคนถ่ายทอดเรื่องราวให้เรารับฟังค่ะ บรรยากาศก็ยังสวยงามเหมือนเดิมนะคะ แต่ที่เปลี่ยนไปก็คือว่าบ้านสองหลังสองสามอาคารเนี่ยนะคะ เป็นอ่าเป็นการสร้างจำลองขึ้นมาใหม่ให้เหมือนกับสถานที่ที่ลุง ลุงโฮ หรือท่านประธานโฮจิมินห์เคยใช้อาศัยอยู่ค่ะ ลุงโฮหรือท่านประธานโฮจิมินห์เข้ามาใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านนาจอก ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ส่วนลุงเตียวนั้นคือใคร ลุงเตียวก็คือลูกชายของเพื่อนลุงโฮ ซึ่งเป็นคนเวียดนาม มีอุดมการณ์เดียวกันกับลุงโฮ ย้ายเข้ามาอยู่ในประเทศไทย มีครอบครัวที่เมืองไทย และก็ให้ลุงโฮได้อาศัยพื้นที่ที่บ้านเป็นศูนย์กลางในการประสานงาน และวางแผนในการกอบกู้เอกราชของเวียดนามคืนจากประเทศฝรั่งเศสค่ะ ใครเป็นคนบอกว่าบ้านจะเป็นลักษณะอย่างนี้คะ
คือคือพ่อค่ะ ตอนนั้นถ้าบอกว่าตอนเขาบูรณะเมื่อ สิบสอง ปีที่แล้วเนี่ย แบบเนี่ยแบบนี้ของพ่อ
ค่ะ
พ่อตอนที่รื้อเมื่อหลายสิบปีก่อนเนี่ย พ่อเป็นผู้รื้อรู้ความเป็นมาดีว่าบ้านเป็นยังไง แต่แต่เดิมที่ลุงโฮมากู้ชาติบ้านหลังนี้ยังไม่มี ใช่ไหมคะ เอ่อแล้วแบบคือจะมีตัวบ้านห่างกี่เม็ดกี่เม็ดอะไรของเขาค่ะ จะมีห้องครัว
พ่อจำได้หมดเลย
แล้วก็มียุ้งข้าว
ค่ะ
แล้วก็มีกรงนกพิราบไว้สื่อสาร ช่วงนั้นเนี่ยถ้าการเดินทางมันเหนื่อยเนาะกลุ่มนี้คือเขารู้เทคนิคเรื่องการนกพิราบไว้สื่อสาร
ค่ะ
อ่า มีกรงนกมีมีสี่อย่าง
อ่าฮะ
แล้วก็คำบอกเล่าคือมันมีมะพร้าวสองต้นยังเหลืออันเดิมไว้อยู่หน้าบ้านเป๊ะเลย แล้วก็มะเฟืองต้นหนึ่งค่ะ
ค่ะ
เนี่ย
ก็ให้อยู่ตามนั้น
ตามนั้นแล้วก็จะมีเตียงลงโฮนอน แต่ก็มีในบ้านก็เหลือของใช้ครัวเรือนบางส่วนกับอิฐสองก้อน
ที่ ที่เก็บตั้งแต่สมัยรุ่นนู้นแล้วแล้วที่มีเยอะแยะนี่ไปเอามาจากไหนอะ
ใช่แล้วก็ แล้วก็โต๊ะของจริงค่ะ
ค่ะ
นอกนั้นมันพังไปหมดเราก็บูรณะให้เหมือนเดิมบันทึกถึง แผ่นดินที่มีบุญคุณต่อประเทศเวียดนามคือจุดตรงนี้บ้านเลขที่ สี่สิบแปด เนี้ย
ค่ะ
ตอนนั้นพ่อยังไม่เปิดเผยเนี่ย แต่เดิมหมู่บ้านนี้ไม่ได้ชื่อบ้านนาจอกนะคะ อ่า ชื่อบ้านใหม่
บ้านใหม่
อ่า ลุงโฮเจ้าเขาจะบันทึกว่าเคยกู้ชาติอยู่บ้านใหม่
ค่ะ
ค่ะ
โอ้ยไม่ไหวแล้วคุณผู้ชมคะข้างนอกร้อนมากๆเลยอะที่นครพนมนี่นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีแม่น้ำโขงอยู่เนี่ยมีลมเย็นตลอดเวลาแต่ว่าตอนนี้ค่ะมันร้อนแบบร้อนจนทนไม่ไหวเราก็เลยแบบไม่ไหวแล้วพาแบบคณะเข้ามาพักผ่อนก่อนนะคะเพราะว่าบ่ายๆอย่างนี้ร้อนมากๆเลยประมาณบ่ายสามค่ะเดี๋ยวให้แดดร่มลมตกจะพาคณะเนี่ยไปเที่ยวที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สามกันค่ะในจังหวะนี้นะคะก็จะขอพักผ่อนคลายความเมื่อยล้าก็ปวดขามาก เอออย่างนี้เลย พอเราปวดเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเวลาปวดเนี่ยปวดตรงไหนนวดตรงนั้น <laughs> นี่เป็นคนชอบนวดอะค่ะชอบเข้าสปาเป็นที่หนึ่งเลยนะคะก็ ไอเดียคือว่า มีเวลานวดขาเดี๋ยวจะได้ไปต่อได้ค่ะ ชีวิตเราขาดกันไม่ได้ซะแล้วค่ะ นวดนะคะนวดนวดไปเรื่อยๆนะคะสักประมาณ สามถึงห้า นาทีค่ะมันจะได้รู้สึกซึมซับเข้าไปถึงข้างในนะคะแล้วเราก็รู้สึก ได้รับกลิ่นบำบัดไปด้วยค่ะหอมสดชื่น ว้าว ก็ได้เวลาที่ดิฉันจะต้อง <sighs> นิดนึง แล้วเดี๋ยวจะได้มีคนมาปลุกออกไปสะพานมิตรภาพไทยลาวกันต่อค่ะ ตรงเนี้ยเอาตรงเนี้ย ช่วง A Day's Trip เส้นทาง pajonpai วันนี้ วันนี้นะคะขบวนคาราวานออนซอนนครพนมของเราได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งค่ะขึ้นมาเยี่ยมชมสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สามของประเทศไทยนะคะอย่างที่ทราบกันไปแล้วว่าแห่งที่หนึ่งก็คือที่จังหวัดหนองคายที่สองก็คือที่มุกดาหารและที่ท่าแขกจังหวัดนครพนมแห่งนี้ค่ะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำโขงเชื่อมระหว่างประเทศไทยกับประเทศลาวเป็นแห่งที่สามเปิดใช้เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นั่นเองค่ะตัวสะพานเนี่ยนะคะมีความยาวทั้งสิ้น หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตรค่ะในขณะที่ช่วงที่ข้ามสะพานเนี่ยความกว้างของบริเวณที่ข้ามแม่น้ำโขงนะคะจะอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบ เมตรแค่นั้นเองค่ะสะพานมิตรภาพแห่งนี้นะคะถือได้ว่าเป็นสะพานที่เชื่อมระหว่างไทยไปยังประเทศลาวและเวียดนามใกล้ที่สุดเลยค่ะจากที่บริเวณชายแดนนี้นะคะเข้าสู่บริเวณของเวียดนามกลางที่ด่านเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเมตรแค่นั้นเองค่ะเมื่อเปิด เอ อี ซี นะคะหรือว่า ประชาคมอาเซียน เราจะสามารถเชื่อมต่อโลจิสติกได้อย่างสะดวกสบาย และให้ประโยชน์ทางด้านการค้าการลงทุนในกลุ่มประเทศอาเซียนอย่างดีทีเดียวค่ะ ถือว่าเป็นโชคดีของไทยนะคะ ที่อยู่ตรงตรงจุดกลางพอดีเลยนะคะ สามารถที่จะเชื่อมไปที่ไหนก็ได้ ด้วยการคมนาคมที่ไร้พรมแดนเชื่อมโยงระหว่างประเทศไทยกับสปป.ลาว เวียดนามและจีนทางตอนใต้นอกจากจะเอื้อประโยชน์ต่อระบบการขนส่งผลผลิตทางการเกษตร จำพวกผลไม้ น้ำยางพาราดิบ ที่เป็นสินค้าส่งออกของนครพนมสู่ตลาดเวียดนามและจีนแล้ว ก็ยังเป็นการขยายเส้นทางทางการท่องเที่ยว ภายในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงอีกด้วยค่ะ สนับสนุนรายการโดย กรุงเทพประกันภัย แคร์คุณทุกย่างก้าว โทร ศูนย์ สอง สอง แปด ห้า แปด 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 สนับสนุนรายการโดย Camella Two Way Powder Bright แป้ง Two Way ยอดนิยมที่ครองใจวงการบันเทิง ช่วงเที่ยวตามป้ายใส่ใจสิ่งแวดล้อมกับโตโยต้า บริเวณนี้คือพื้นที่สุดเขตแดนสยามนะคะ ที่ท่าแขก และแม่น้ำที่เห็นอยู่ทางด้านขวามือของติ๊กก็คือแม่น้ำโขงค่ะ แม่น้ำโขงเนี่ยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นแม่น้ำนานาชาติ เพราะว่าไหลผ่านหลายประเทศมากเลยค่ะ เริ่มต้นตั้งแต่ในประเทศจีนนะคะ แม่น้ำโขงมีความยาวทั้งสิ้น สี่พันแปดร้อยแปดสิบ กิโลเมตรค่ะ ส่วนใหญ่นะคะจะอยู่ในประเทศจีน มีความยาวถึง สองพันหนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตร อยู่ในประเทศจีนค่ะ เมื่อตอนที่อยู่ในประเทศจีนเนี่ยนะคะ เขาก็เรียกว่าแม่น้ำหลันซาง หรือว่าแม่น้ำล้านช้างนะคะ แต่พอเข้ามาอยู่ในเขตของประเทศพม่า และประเทศลาวเขาเรียกกันว่าน้ำของหรือน้ำข้องนะคะ แต่พอเวลาเราที่เป็นคนไทยเนี่ยมาอยู่ตรงนี้เราก็เรียกว่าแม่น้ำโขงค่ะ และฝั่งตรงกันข้ามนะคะ เป็นประเทศลาวค่ะ แขวงคำม่วนของประเทศลาวค่ะ มันเป็นถนนคนเดินนะคะ ในใจกลางเมืองนครพนมค่ะ อยู่ติดริมฝั่งแม่น้ำโขงเลยนะคะ จะมีในทุกๆสัปดาห์ก็คือตอนเย็นวันศุกร์และเย็นวันเสาร์ค่ะ ก็เริ่มประมาณเนี้ยนะคะ หกโมงเย็นไปจนกระทั่งถึงประมาณสามทุ่มหรือสี่ทุ่มก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับปริมาณของ คนที่มาเดินถนนนะคะ เออคนตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าคนไม่ค่อยมีแต่เดี๋ยวนี้คนเยอะมากเลยค่ะ คนลาวนะคะ จะนิยมเดินทางมาแล้วก็มาเอ่อช้อปปิ้งค่ะ มาหาเลือกซื้อของกันที่ถนนคนเดินนี่แหละค่ะ แล้วเดี๋ยวนี้สะดวกสบายมากเลยค่ะ ตั้งแต่มีสะพานท่าแขกนะคะ สะพานปิดสี่ทุ่มก็จะมีรถโดยสารจากฝั่งลาวเนี่ยข้ามมาแล้วก็เอาคนมาที่นี่แล้วเดี๋ยวรอพอตลาดปิดก็พากลับไป หรือบางคนเขาก็ข้ามเรือข้ามเรือข้ามฟากอย่างเงี้ยค่ะ อย่างที่ทราบกันดีว่าในทุกๆย่างก้าวก็จะมีเรื่องราวให้เรียนรู้ มีประวัติศาสตร์และสายสัมพันธ์ให้จดจำอีกมากมาย และนี่ก็คืออีกหนึ่งทริปของคาราวานผจญภัยไร้พรมแดนออนซอนนครพนมค่ะ
ได้ประสบการณ์แล้วก็ สนุกแล้วก็อิ่มอิ่มอิ่ม ตลอดทางครับ
รู้สึกประทับใจมากนะคะ แล้วก็ดีใจค่ะที่ได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆ เพื่อนร่วมทริปทุกท่านน่ารักมาก แล้วก็รู้สึกมีความอบอุ่นแล้วก็เป็นกันเองนะคะ โดยเฉพาะทีมงานผจญภัยไร้พรมแดน ซึ่งดูแลพวกเราเป็นอย่างดีค่ะ
พอบอกว่าจะมานครพนม ผมเป็นคนที่ดูโทรทัศน์ปุ๊บมันเกิดความรู้สึกว่าอยากได้มาแล้วก็ สมปรารถนาที่ได้ได้มาครั้งนี้นะครับ
ประทับใจแบบได้เจอพี่ๆน้าๆอะไรอย่างนี้ แล้วก็
นะเคืองนะ
แล้วก็ได้ไปเที่ยวแบบได้ประสบการณ์ใหม่ๆนั่นแหละ แล้วก็ประเพณีที่เรามากันเป็นครอบครัวก็ไม่ได้ดูกันขนาดนี้ค่ะ
ค่ะสนุกแล้วก็ปลอดภัยกับกับกับเพื่อนร่วมทางที่เราเราเดินทางไปเพราะไม่ต้องกลัวว่าจะเกิดอะไรขึ้นอย่างน้อยเรามีเพื่อนร่วมทางค่ะ
ตอบคำถามประจำสัปดาห์ลุ้นของที่ระลึกฟรี ถามว่าหากคุณรู้สึกปวดเมื่อยเนื่องจากการทำงานหนัก หรือทำอะไรติดต่อกันเป็นเวลานานโดยที่ไม่ขยับเขยื้อน ควรจะทำอย่างไร ตอบ หนึ่ง ทานยาแก้ปวดหากรู้สึกปวดเมื่อย หรือตอบ สอง ใช้ครีมนวดที่มีสารสกัดแคปไซซิน วิตามินอ ี และน้ำมันทานตะวัน เพื่อบรรเทาอาการปวดเมื่อย และช่วยทำให้ผิวชุ่มชื่น รู้สึกผ่อนคลาย รีบส่งคำตอบมาทางเว็บไซต์และ เฟซบุ๊ก ด้านล่างนี้ ผู้ที่ตอบถูกครบในแต่ละเดือน จะได้รับของที่ระลึกจากเมดิสปาไปใช้ฟรีจำนวนสองรางวัล และร่วมสนุกกับคาเมล่าส่งเคล็ดลับเนียนสวยกระจ่างใส มาได้ทาง เฟซบุ๊ก ของรายการ ผู้ที่ได้รับการคัดเลือกให้ออกอากาศ จะได้รับผลิตภัณฑ์คาเมล่าเดือนละสองรางวัลค่ะ บริเวณนี้คือพื้นที่สุดแขดสุดเขต
Remember the long days singing through palm leaves. Remember the ocean air, wearing our brown skin, sprinkled with sea breeze. Wind blowing.